สวัสดีค่ะครูกุ้งนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปต่อนะคะในเรื่องของเมทริกซ์นะคะของม สี่ นะคะ จะอยู่ในคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เอ่อในเรื่องของเมทริกซ์นะคะ หลายๆคนถามว่าเรียนเมทริกซ์ไปทำอะไรหรอ ก็เรียนไปเพื่อแก้ระบบสมการนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเวลาที่เราเรียนมต้นเนี่ย แก้สมการเราก็จะแก้แค่ตัวแปร x ตัวแปร y อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่พอเราเรียนถึงระดับ ที่สูงขึ้นอ่ะ มันก็จะมีตัวแปรมากกว่านั้นนะคะ อาจจะมีตัวแปร เอ่อ x y z หรือ a b c d อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีมากกว่า สอง ตัว ซึ่งถ้าเป็น สอง ตัว เราเราเรียนมาอยู่แล้วว่าการแก้ระบบสมการของเราเนี่ย เราแก้ได้ง่ายๆนะคะ แต่ถ้ามากกว่านั้นนะคะ เราสามารถใช้เมทริกซ์เข้าไปช่วยได้นะคะ แต่ก่อนที่จะรู้ว่าจะช่วยยังไงนะคะ เราไปรู้จักเมทริกซ์กันก่อนว่าเมทริกซ์นั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็มีลักษณะการเขียนแบบไหนนะคะอ่ะ ตรงนี้นะคะ ในระบบสมการเชิงเส้นเนาะ ระบบสมการเนี่ย เวลาที่เราเรียนมากันตอนมต้นน่ะ เราก็จะเรียนกันแค่อ่า สองสมการ ตัวแปรก็จะมีแค่ x กับ y ใช่ไหม เวลาการแก้ระบบสมการเราก็จะแก้เลือกกำจัดตัวแปร x หรือเลือกกำจัดตัวแปร y แล้วก็แทนค่าลงไปใช่ไหม แต่ทีเนี้ยถ้าเราเอามาเปลี่ยนให้มันเป็นเมทริกซ์นะคะ มันก็จะมีวิธีการเปลี่ยนให้เป็นเมทริกซ์อยู่ นั่นก็คือถ้าสมมุติว่าเรามองชุดนี้นะคะ เป็นชุดของ x ที่มีตัวแปร x อะเนาะ เราก็จะเอาสัมประสิทธิ์ของมันนะคะ มาเขียนให้อยู่ใน ช่องนี้ คอลัมน์นี้ นะคะ ก็คือหลักหลักที่หนึ่ง ส่วนสัมประสิทธิ์ของ y เราก็เอาเข้ามาเขียนในคอลัมน์ที่สองนะคะ ส่วนค่าคงตัวด้านหลังเราก็จะเอาไปเขียนไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นการแปลงระบบ สมการเชิงเส้นให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์นะคะ อ่ะ ทีนี้ มีการแปลงแบบนี้นะคะ แล้วในรายละเอียดของเมทริกซ์นั้นมีอะไรไปเจาะลึกกันนะคะ อันแรกเลยนะคะ เป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเมทริกซ์เลยนะคะ หนึ่งเลยคือคือวิธีการเรียกชื่อ ชื่อของเมทริกซ์นะคะ ส่วนมากจะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ทำไมต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ เพราะว่าในชื่อเนี่ย ชื่อถ้าเราใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ สมาชิกในเมทริกซ์ของเขาแต่ละตัวมันจะเป็นตำแหน่งของเขานะคะ เราก็จะใช้ตัวพิมพ์เล็กเข้าไปนะคะ เพื่อง่ายต่อการมอง อ่า เมทริกซ์ A นะคะ จะเขียนให้อยู่ในรูปของตัวเลขนะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้ วงเล็บนี้นะคะ ซึ่งเป็นวงเล็บ เอ่อ เหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าเมทริกซ์ใช้ วงเล็บนี้ก็ไม่ได้นะ ใช้ปีกกาแบบนี้ก็ไม่ได้นะ ปีกกามันก็จะกลายไปเป็นเซตแทน โอเคปะเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของมันเลยก็คือตัวนี้นะคะ อ่า ทีนี้ในสมาชิกของ A เนี่ย อ่า ตรงนี้นะคะ มีวิธีการมองอยู่สองอย่างก็คือมองเป็นแถวกับมองเป็นหลัก ถ้ามองเป็นแถวนะคะ นี่คือแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ว่า อาร์ หนึ่ง R มาจากไหน มาจาก row R O W แปลว่าแถวนะคะ แถวที่สองนะคะ อันนี้แถวที่สอง อันนี้แถวที่สามนะคะ ก็เป็น อาร์ สาม ไปนะคะ เสร็จปุ๊บคอลัมน์ใช่ไหม คอลัมน์ก็คือหลักนั่นเองนะคะ ก็จะมีหลักที่หนึ่ง คอลัมน์ตัว C ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวย่อที่เราใช้ก็จะเป็น ซี หนึ่ง นะคะ คอลัมน์ที่สองก็จะเป็น ซี สอง คอลัมน์ที่สามก็จะเป็น ซี สาม อ่ะ เพราะฉะนั้นในเมทริกซ์นะคะ เราจะมุ่งประเด็นไปที่เรื่องของการมองแถวมองหลักนะคะ ถ้ารู้จักแถวรู้จักหลักมองอย่างชัดเจนนะคะ เราจะรู้ตำแหน่งของเมทริกซ์แต่ละตัวได้ง่ายมากขึ้นนะคะ อ่ะ เอ่อ ตรงนี้ก็จะมีแค่สองอย่างเนาะ สมาชิกในแนวนอน กับสมาชิกในแนวตั้ง โอเคนะ ต่อไปนะคะ อันที่สองนะคะ เมื่อเรารู้จักชื่อเมทริกซ์แล้วนะคะ เราจะไปดูมิติแล้วก็ตำแหน่งของสมาชิกนะคะ ว่ามีตำแหน่งที่เรียกยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของมิตินะคะ มิติบอกถึงอะไร บอกถึงขนาดของเมทริกซ์นะคะ ขนาดตรงนี้คือบอกยังไง ก็คือเมื่อกี้ที่เราพูดไปก็คือมีแถวมีหลักใช่ไหม ขนาดของมันก็คือบอกว่ามีกี่แถวกี่หลักนั่นเองนะคะ สมมุติว่ามีสามแถวสามหลักนะคะ ขนาดมิติก็คือสามคูณสามนั่นเองนะคะ สามคูณสาม แถวเราจะใช้ตัวแทนสัญลักษณ์ตัวแทนนะคะ ก็คือตัว M ส่วนหลักเราจะใช้ตัว N นะคะ หลักเราจะใช้ตัว N ทีนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ A นะคะ มี A เป็นเมทริกซ์ขนาดสามคูณสอง สามคูณสองนะคะ เวลาเราเขียนเราเขียนห้อยแบบนี้เพื่อบอกขนาดของเมทริกซ์นะคะ ว่าเมทริกซ์ A นี้นะคะ มีทั้งหมดสามแถวสองหลัก สามแถวสองหลักนะคะ สามแถว แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สามนะคะ แล้วก็มีสองหลักก็คือหลักที่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สองนะคะ จำนวนสมาชิกมีเท่าไหร่ จำนวนสมาชิกก็คือสามคูณสองเท่ากับหกตัวนั่นเองนะคะ จำนวนสมาชิกมีหกตัวเลยนะ อ่ะ ทีนี้สมาชิกในแต่ละตัวนะ เขาก็จะมีตำแหน่งของเขานะคะ ว่าตำแหน่งของเขานั้นน่ะเรียกว่าอะไรใช่ไหม ตรงนี้ A นะคะ เป็นเมทริกซ์สามคูณสอง เพราะฉะนั้นนะคะ ตำแหน่งของเราที่ใช้สมาชิกเนี่ย เมทริกซ์ A ใช่ไหม สมาชิกเราก็จะใช้ตัวพิมพ์เล็กเห็นปะ ตรงนี้ เลขหนึ่ง หนึ่ง หมายถึงแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่ง เอ หนึ่ง สอง หมายถึงแถวที่หนึ่งหลักที่สองโอเคปะ เอ สอง หนึ่ง หมายถึงว่าตำแหน่งแถวที่สองหลักที่หนึ่ง เอ สาม สอง หมายถึงแถวที่สามหลักที่สองโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะมันก็จะเป็น A ห้อยแถวกับหลัก A ห้อยแถวกับหลักนะคะนั่นหมายความว่าเวลาสัญลักษณ์ที่เราใช้เราจะใช้คำว่า A I J ซึ่ง I คือแถว J คือหลัก โอเคไหมแถวกับหลักนะคะ A I J บอกตำแหน่งแถวกับหลักแถวที่เท่าไหร่หลักที่เท่าไหร่เราก็ไปมองนะคะมันก็จะอยู่ณตำแหน่งนั้นนั่นเองนะคะเสร็จปุ๊บอ่ะลองมาดูตัวอย่างกันนะคะตัวอย่างนี้นะคะอ่ะเมทริกซ์ A นะคะเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดมิติสองคูณสองเพราะว่ามีสองแถวสองหลักโอเคไหมสองแถวสองหลักเพราะฉะนั้น เอ สอง หนึ่ง คำว่า เอ สอง หนึ่ง คืออะไร เอ สอง หนึ่ง ก็คือแถวที่สองหลักที่หนึ่งแถวที่สองหลักที่หนึ่งเพราะฉะนั้น เอ สอง หนึ่ง เลขอะไรคะเลขห้าสิจ้าโอเคเปล่าต่อไป เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง หนึ่ง หมายถึงแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งค่ะเลขอะไรจ๊ะเลขศูนย์ไงอ่าโอเคป่ะต่อไปดูเมทริกซ์ B บ้างนะคะเมทริกซ์ B เนี่ยก็คือมีมิติเป็นสามคูณสามมิติสามแถวสามหลักมีสมาชิกทั้งหมดเก้าตัวนะคะ B หนึ่ง สาม B หนึ่ง สาม หมายถึงว่าเป็น B แถวที่หนึ่งหลักที่สามแถวที่หนึ่งหลักที่สามเลขหนึ่งจ้าต่อไป B สอง สอง แถวที่สองหลักที่สองแถวที่สองหลักที่สองเลขเก้าไงคะเลขเก้า B สาม สอง นะคะแถวที่แถวที่สามหลักที่สองเลขอะไรคะเลขสามนั่นเองนะจ๊ะอ่าต่อไปเมทริกซ์ C บ้างนะคะตำแหน่งที่ใช้ C สอง สาม แถวที่สองหลักที่สามแถวที่สองหลักที่สามเลขสิบห้านั่นเอง C หนึ่ง สอง แถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งนะคะหลักที่สองแถวที่หนึ่งหลักที่สองเลขหกแค่นี้เองนะคะนั่นก็คือเป็นตำแหน่งของสมาชิกในเมทริกซ์นั้นๆนะคะ A I J A ห้อยด้วยแถวต่อด้วยหลักโอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนี้กันนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ บอกว่าเมทริกซ์ A นะคะ เป็นเมทริกซ์นี้ เมทริกซ์นี้มีขนาดเท่าไหร่คะเรียน กี่แถว หนึ่ง สอง สาม สามแถว กี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ สามแถว สี่หลักนะคะ จริงๆแล้วมันคือเมทริกซ์ขนาด ขนาด สามคูณสี่นั่นเองนะจ๊ะ อ่า เวลาการเขียนเมทริกซ์บางทีเขาเขียนแบบนี้นะคะ เขียนแถวแล้วก็หลักห้อยไว้ข้างล่างนะคะ ทีนี้จงตอบคำถามต่อไปนี้ข้อหนึ่งถามว่า จงบอกเมทริกซ์ เอ้ย จงบอกมิติของเมทริกซ์ A มิติ โอ้ง่ายจังเลย ถามเงี้ย ให้คะแนนฟรีไปเลยเถอะ <laughs> สามคูณสี่จ้า ขนาดสามแถวสี่หลักนั่นเองนะคะ จงเขียนสมาชิกข้อสองนะคะ จงเขียนสมาชิกแถวที่สอง สมาชิกแถวที่สองนะคะ ก็มีอะไรบ้างล่ะ มีแถวที่สอง แถวที่สอง นี่ไง แถวที่สอง สมาชิกมีทั้งหมดกี่ตัว สี่ตัว เลข เลขสอง เลขแปด เลขสี่ แล้วก็เลขหกนะจ๊ะ สมาชิกในหลักที่สาม อ่ะ หลักที่สามจ้า หลักที่สามคือหลักนี้ เลขอะไรบ้าง เลข ลบสี่ เลขสี่ แล้วก็เลขห้านะคะ จงหาค่าของ เอ หนึ่ง สอง แถวที่หนึ่ง หลักที่สอง แถวที่หนึ่ง หลักที่สอง เลขสอง โอเคไหม เอ หนึ่ง สอง เท่ากับสอง เอ สอง สาม แถวที่สองหลักที่สามค่ะ เลขสี่ แล้วก็ เอ สาม สี่ แถวที่สามหลักที่สี่ เลข เลขอะไรคะ แถวที่สาม หลักที่สี่ เลขสี่ เอ้ย ไม่ใช่ เลขหนึ่ง อ่า เรียบร้อยนะคะ ข้อที่ห้า จงหาค่า เอ สาม สอง ลบ เอ สอง สอง บวก เอ หนึ่ง สาม โหชิวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ สาม สอง นะคะ แถวที่สามหลักที่สอง แถวที่สามหลักที่สอง เลขเจ็ดนะคะ ลบด้วย เอ สอง สอง นะคะ แถวที่สองหลักที่สอง แถวที่สอง หลักที่สอง เลขอะไร เลขแปดนะคะ ลบด้วยแปดนะคะ แล้วบวกด้วย เอ หนึ่ง สาม แถวที่หนึ่งหลักที่สาม เลขลบสี่นั่นเองนะคะ จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด ลบแปดบวกกับลบสี่ ลบแปดบวกกับลบสี่เนี่ยได้เท่าไหร่ ได้ลบสิบสองใช่ไหมลบสิบสองบวกเจ็ด ลบสิบสองบวกเจ็ดจ้า ได้เลยจ้า ลบสิบสองบวกเจ็ด ลบห้าจ้ะ ถูกไหมอืม ต่อไปข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกบอกว่า a หนึ่ง สี่ ไม่ใช่ a หนึ่ง สี่ ธรรมดา มีเลขอะไรเข้าไปด้วย เลขสาม แสดงว่ามีเลขสามคูณอยู่กับ a หนึ่ง สี่ เขียนสามรอไว้ก่อนเลย สามแล้วก็ a หนึ่ง สี่ นะคะ แถวที่แถวที่หนึ่งหลักที่สี่ แถวที่หนึ่งจ้ะ หลักที่สี่เลขอะไร เลขห้า เลขห้าก็จับคูณกันค่ะ แปะไว้ แปะไว้ แปะไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาคิดทีหลัง ต่อไปเลขสองคูณกับ a สาม สาม a แถวที่สามหลักที่สามเลขอะไร เลขห้าอีกแล้วนะคะ ลบด้วยเลขห้าคูณอยู่กับ a สอง สี่ แถวที่สองหลักที่สี่ แถวที่สองหลักที่สี่ เลขหก ฟึบ มีค่าเท่ากับสามคูณห้า สิบห้าจ้า บวกด้วยสองคูณห้าอ่าสิบค่ะ ลบด้วยห้าหกอ่าสามสิบค่ะ สรุปก็จะได้นะคะสิบห้าบวกอีกสิบเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลบออกไปสามสิบมีน้อยลบมากได้ไหม บางคนตอบห้าเฉยเลยนะ มีน้อยลบมาก ลบไม่ได้นะจ๊ะ ติดอะไรไว้ ติดลบห้านะคะ มียี่สิบห้าต้องจ่ายสามสิบจ่ายไม่ได้จ้ะ ติดลบ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของสมาชิกแล้วก็ตำแหน่งต่างๆ สี่นะคะ การเท่ากันของเมทริกซ์อ่า การเท่ากันของเมทริกซ์นะคะ เมทริกซ์ A เนาะ ดูเมทริกซ์ A ก่อน เมทริกซ์ A นะคะ สัญลักษณ์จะใช้เมทริกซ์ A นะคะ แล้วก็เขียนแบบนี้ ยึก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 เลยไม่รู้ ดูงงๆ A I J ก็คือ เอ่อ บอกสมาชิกนะคะ แถวกับหลักนะคะ ที่มีขนาด m คูณ n นั่นก็คือมิตินั่นเองว่ามีกี่แถวกี่หลักนะคะ B ก็เป็นเมทริกซ์เหมือนกันนะคะ ที่มีขนาด m คูณ n เหมือนกัน อ่า m คูณ n เหมือนกันแสดงว่ามิติเป็นไงกัน มิติเป็นไงกัน เท่ากันนะคะ การที่ A กับ B นะคะ จะเท่ากันได้ นั่นหมายความว่า จำนวนสมาชิก ทั้งหมดต้องเท่ากัน และและอะไร มิติต้องเท่ากันด้วย ถ้ามิติไม่เท่ากันนะจบเลยมันไม่เท่ากันหรอกนะคะ สรุปง่ายๆก็คือเมทริกซ์เท่ากันเมื่อไหร่ เมทริกซ์เท่ากันเมื่อเมทริกซ์ต้องมีขนาดเท่ากันนะคะ และสมาชิกในแต่ละตำแหน่ง แต่ละตำแหน่ง เอ ไอ เจ กับ บี ไอ เจ ที่อยู่ณตำแหน่งเดียวกัน อย่างเช่น เอ หนึ่ง หนึ่ง กับ บี หนึ่ง หนึ่ง ต้องเป็นเลขเดียวกันด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เขาบอกว่ากำหนดให้เมทริกซ์ A เท่ากับ B นะ อันเนี้ยจงหาค่าตัวแปรเรียนดู A เท่ากับ B นักเรียนสังเกต x นะคะ เขาให้หาค่า x ใช่ไหม ค่า x x x อยู่ตรงนี้ x อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ x อยู่ตำแหน่งนี้ ฟึบ x ตำแหน่งนี้คือแถวที่อะไร แถวที่สองหลักที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น A แถวที่สองหลักที่หนึ่งคือเลขหก เพราะฉะนั้นง่ายมากนะคะ x คือเลขหก เออ x เลขหกแล้ว y อ่ะ ตำแหน่ง y ไปดูตำแหน่ง y ดิ ตำแหน่ง y นะคะ y เนี่ยอยู่ตรงนี้ แถวที่สองหลักที่สอง แถวที่สองหลักที่สองของ a จ้า ก็จะเท่ากับ เจ็ด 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 นั่นเอง ง่ายมาก ดูแบบนี้ใครก็รู้หรอกว่ามันเท่ากันใช่ไหม ทีนี้มันก็จะมีแบบ ยากกว่านี้ ไปดู อ่ะ จงหาค่าของตัวแปรนะคะ ที่ทำให้สมการของเมทริกซ์ต่อไปนี้เป็นจริงนะคะ เขาบอกว่าสองเมทริกซ์นี้เท่ากัน สองเมทริกซ์นี้เท่ากันนะคะ เราก็จะได้ว่า ได้ว่าอะไร y บวกสามเท่ากับหก สามเท่ากับสามอยู่แล้วเรียบร้อยนะคะ สอง x บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับเจ็ด แล้วก็สองเท่ากับสองอยู่แล้ว อ่า ทีนี้สังเกตเห็นอะไร สังเกตเห็นว่าบา y บวกสามต้องเท่ากับอะไรคะ เท่ากับหก ดังนั้น y จึงเท่ากับอะไรคะ หกลบอะไร หกลบสาม y จึงเท่ากับสามนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปเช็ค x จ้า x ก็ได้มาจากอะไร สอง x บวกหนึ่งนะคะ จะเท่ากับเลขเจ็ด เห็นปะ จะเท่ากับเลขเจ็ดเนี่ย ตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งเดียวกันเห็นปะ ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ โอเคไหม เสร็จปุ๊บก็แก้สมการค่ะ หนึ่งบวก u ย้ายไปเป็นลบนะคะ ก็จะได้เจ็ดลบหนึ่งนะคะ เสร็จปุ๊บ สอง x ก็จะเท่ากับอะไร สอง x เท่ากับอะไร เท่ากับหกนะคะ x เดียวก็จะเท่ากับอะไร หกส่วนสอง ก็คือเลขสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ x เท่ากับสาม y ก็เท่ากับสามเหมือนกันนะคะ ต่อไปลองไปดูข้อสองบ้างนะคะ ข้อสอง ข้อสองมองแต่ไกลๆ <laughs> มองแต่ไกลๆก็รู้ทันทีว่า สี่ x จะเท่ากับ x นะคะ แล้วก็ สาม y ลบหนึ่ง จะต้องเท่ากับ สอง y นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จับมันมาเท่ากันเลยจ้ะ ไม่ยากเลย สี่ x อ่า สี่ x เท่ากับ x เสร็จปุ๊บ x อยู่ขวาใช่ไหมอ่ะ สี่ x เป็นบวกอยู่นะคะ x ตัวเดียวก็คือเป็น หนึ่ง x นะคะ เพราะฉะนั้นย้ายมาลบ x เท่ากับศูนย์ ก็จะได้ สาม x เท่ากับศูนย์ x จึงเท่ากับศูนย์หารด้วยสามจ้า เอาสามย้ายไปนะคะ ก็จะได้ศูนย์ อ่า เสร็จปุ๊บ y สาม y ลบหนึ่ง ต้องเท่ากับ สอง y ใช่ไหม สอง y นะคะ ก็ย้าย อ่า ชุดไหนที่เป็น y ย้ายไปไว้ด้วยกัน อันไหนที่ไม่มีตัวแปรนะคะ ให้มันไปอยู่คนเดียว <laughs> สาม y อ้าว สอง y นะคะ เป็นบวกอยู่ย้ายมาติดอะไร ติดลบนะคะ แล้วก็บวก เอ้ย ลบหนึ่งนะคะ ย้ายไปก็จะเป็นหนึ่ง สาม y ลบสอง y ก็จะเหลือ y เดียว y เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ก็จะได้ว่า x เท่ากับศูนย์และ y เท่ากับหนึ่งนั่นเอง เป็นไง ยังชิว ไปดูตัวอย่างที่สามนะคะ ตัวอย่างนี้ค่อนข้างที่จะดูแล้วไม่อยากทำเลย <laughs> ดูแล้วไม่อยากทำนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร เราไปดูนะคะ เขาบอกว่าให้ A เท่ากับเมทริกซ์นี้ และ B เท่ากับเมทริกซ์นี้ ถ้า x และ y นะคะ เป็นจำนวนจริงโดยที่ f x นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง และ f y มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ a เท่ากับ b จงหาค่า x บวก y นั่นก็คือข้อนี้ โจทย์ต้องการ x บวก y ว่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องได้ x ก่อนได้ y ก่อนนะคะ ถึงจะได้คำตอบ และตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องของการเท่ากัน เพราะว่าเขาบอกว่า a เท่ากับ b ให้หา x กับ y ที่ทำให้ a เท่ากับ b เพราะฉะนั้นไปดูตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเลยว่ามีอะไรที่เท่ากันบ้าง มีนี่แหละอันแรก อันนี้เท่ากับอันนี้ ถูกไหม เสร็จปุ๊บ อ้าว เสร็จปุ๊บ สี่ วาย ลบสาม เท่ากับ y กำลังสอง อ่า เสร็จปุ๊บ เจออีกแล้ว x ลบ y ต้องเท่ากับศูนย์ โอเค แสดงว่าจะต้องมีสามชุด สามชุดให้เราทำนะคะ สามชุดนี้ อ่ะ เริ่มเลยสิ เริ่มค่ะ เริ่ม เริ่มชุดแรก ชุดแรกนะ x ยกกำลังสอง ลบสาม เท่ากับลบสอง x โอเค มีสามชุดใช่ปะล่ะ สามชุด เดี๋ยวขอ ขอกั้นก่อน อันที่สองบอกว่า สี่ สี่ y ลบสาม เท่ากับ y ยกกำลังสอง และอันที่สามบอกว่า x ลบ y เท่ากับศูนย์ อ้าว x ลบ y เท่ากับศูนย์ แสดงว่า x เท่ากับ y แน่นอนเลยใช่ไหม เออ อ่ะ อย่าเพิ่งคิดเยอะนะคะ ไปดูอันแรกก่อนเลย แก้สมการอันแรกก่อนนะคะ อันแรกเราก็เห็นว่ามันเป็นกำลังสองเนาะ แน่นอนว่ามันคือการแก้สมการกำลังสองนะคะ การแก้สมการกำลังสองนั่นก็คือจะต้องทำให้ขวามือสุดเป็นเลขศูนย์ก่อน ก็จะได้ x ยกกำลังสองนะคะ ลบสอง x นะคะ ย้ายมาฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นจากลบก็จะกลายเป็นบวกสอง x ลบสาม เท่ากับศูนย์ โอเค เสร็จปุ๊บ เจอแบบนี้ปุ๊บ แยกตัวประกอบเลยสิจ๊ะ ไม่ต้องรีรอเลย อ่ะมันง่ายตรงที่มี x กำลังสองนะคะ การที่เป็น x กำลังสองแสดงว่าข้างหน้าเป็น x กับ x แน่นอน ถูกไหม x กับ x ทีนี้ไปดูว่าเลขอะไรนะ คูณกันแล้วได้ลบสามนะคะ แล้วบวกกันแล้วได้สอง คูณกันแล้วได้สาม บวกกันแล้วได้ลบสอง คูณกันแล้วได้สาม เอ้ย คูณกันแล้วได้ลบสาม คูณกันแล้วได้ลบสาม ก็จะมีลบหนึ่งกับสาม หรือไม่ก็เป็นเลขหนึ่งกับลบสาม ใช่ไหม แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่าบวกกันแล้วนะ มันจะต้องได้สอง เพราะฉะนั้นก็ได้คู่นี้ ถูกไหมคะ ก็จะได้ x ลบ x ลบหนึ่ง x บวกสาม อ่า เมื่อได้สองค่านะคะ ที่คูณกันแล้วได้ศูนย์ นั่นหมายความว่าการที่มันคูณกันแล้วได้ศูนย์ หมายความว่าวงเล็บแรกนะคะ เป็นศูนย์ หรือวงเล็บที่สองเป็นศูนย์ โอเคป่ะ วงเล็บแรกเป็นศูนย์เมื่อไหร่ ศูนย์เมื่อ x เป็น เป็นเลขอะไรคะ ศูนย์เมื่อไหร่ ศูนย์เมื่อ x เป็นเลขหนึ่งไง หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ ถูกป่ะ เออ เพราะฉะนั้น x เท่ากับหนึ่ง อีกอันนึงนะคะ เป็นศูนย์เมื่อ x เป็นอะไรคะ ลบสามนั่นเองนะคะ แต่ว่า x ค่านี้ยังใช้ไม่ได้ เพราะอะไร โจทย์บอกว่าอะไร จากโจทย์ จากโจทย์นะจ๊ะ โจทย์บอกว่า f x จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง ทีนี้มาลองมาดูว่า x มีค่าอะไรบ้าง f อะไร f หนึ่ง f หนึ่งเท่ากับหนึ่ง f ลบสามเท่ากับอะไร เท่ากับสาม เขาบอกว่าค่าที่จะเอาไปใช้ได้เนี่ย จะต้องเป็นค่าที่น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง อ่า น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง ถามว่าเลขสามใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้จ้า เลขนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่า x เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ x เท่ากับอะไรนั่นเอง x เท่ากับหนึ่ง โอเคปะ ไม่ใช้สองค่า ใช้แค่ค่าเดียวนะคะ ต่อไปของ y นะจ๊ะ y ยกกำลังสองเนาะ อ่ะ อยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นก็ย้ายมาข้างหน้านะคะ จาก y ยกกำลังสอง ก็จะกลายเป็นลบ y ยกกำลังสองนะคะ บวกด้วย สี่ y ลบสาม เท่ากับศูนย์ เสร็จปุ๊บ y เนี่ย y ยกกำลังสองติดลบนะคะ คูณลบเข้าไป คูณลบเข้าไปทั้งสมการ เพราะว่า เอ่อ เราจะไม่นิยมให้ตัวข้างหน้านะคะ ติดลบ เพราะว่ามันคือตัวที่ยกกำลังสองนะคะ มันจะทำให้เราทำยาก ก็คูณลบเข้าไปนะคะ ก็จะได้ y ยกกำลังสองเนาะ แล้วก็ลบ สี่ y นะคะ แล้วก็บวกสาม เท่ากับศูนย์ โอเค เสร็จปุ๊บแน่นอนกำลังสองจ้า แยกเป็นสองวงเล็บสิ อืม เลขอะไรนะที่คูณกันแล้วได้อะไร ได้สาม บวกกันแล้วได้ลบสี่ คูณกันแล้วได้สาม ก็จะมีหนึ่งกับสาม หรือไม่ก็ลบหนึ่งกับลบสาม ถูกไหม ลบหนึ่งกับลบสาม แต่ว่าสองตัวนี้บวกกันแล้วจะต้องได้ลบสี่ คู่ไหน คู่ล่างไงจ๊ะ เออ ก็จะได้อะไร y นะคะ y ลบหนึ่งกับ y ลบสาม เพราะฉะนั้น y จึงมีสองค่านะคะ นั่นก็คือ y เป็นหนึ่งกับสามนั่นเองนะคะ หนึ่งกับสาม แต่เราไม่ได้ใช้สองค่าแน่นอนนะคะ จากโจทย์พบว่า จากโจทย์ f y จะต้องมีค่า มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะคะ ทีนี้ลองมาแทนค่าดู f ของเลขหนึ่ง f ของเลขหนึ่งได้เลขอะไร ได้เลขหนึ่ง f ของเลขสามได้เลขสาม เขาบอกว่า absolute y จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ใช้ได้ทั้งสองค่าเลยค่ะ ทั้งหนึ่งทั้งสามเลยถูกปะ แต่ประเด็นก็คือเราไปดูสมการที่สาม สมการนี้ เราจะพบว่าโจทย์บอกว่า x ลบ y เท่ากับศูนย์ x ลบ y เท่ากับศูนย์ นั่นหมายความว่า x กับ y ต้องเท่ากันถูกไหมคะ x กับ y ต้องเท่ากันนะคะ ก็ ก็เอามาต่อตรงนี้ ฟึบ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  อ่า จาก x ลบ y เท่ากับศูนย์ ดังนั้น y จึงต้องเป็นเลขอะไรคะ เลขหนึ่ง เพราะว่า x เป็นเลขหนึ่งไง ลบกันแล้วต้องได้เท่ากับศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้นะคะ x บวก y จึงเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนั่นเอง ง่ายๆนะคะ